สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน อ๋อ มาดามลืมแล้วตีว่าซั่นอ่าบ่ออก อ่าบ่ออกคลิปหลายมื้อมาดามลืมแล้วติบ่ลืมดอก อ่ายังอยู่บักไข่จัวบักหัวใจนี่แหละ พูดนะ เขาว่าอะไรที่เราได้ยิกคิ้วหลายมาดามเอา อ่าโอเคละพยายามบ่ยิกบ่ยัก อ่าเขาถามมา เรื่อง เป็นยังไงบ้างเมารถบ่เมา มันก็เมาอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งเด้อขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขานั่นน่ะ อ่าคันยามขึ้นนี่ก็พู้นแล้วเด้อคืองูเลื้อยเลื้อยขึ้น งูเลื้อยขึ้นกกไม้ คันขาลงก็คือกันลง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 ดิ่งลงเด้ เอาหัวใจนี่นะ <laughs> หัวใจนี่มันก็ต้องเสียวบ้างแล้วเนาะพี่น้อง อันห้าขึ้นก็ ห้าขึ้นก็บ่เท่าใดดอกเด้เออห้าขึ้นบ่เท่าใดหัวใจก็ได้ แต่ขาลงเนี่ยนะอันมันความเย็นเนี่ย ความเย็นแล้วมันไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยน อันใส่ล้ออันหน้าหนาวน่ะนะบัดนี้ไปแกะล้อหน้าหนาวออกเปลี่ยน เป็นล้ออ่าหน้าร้อนอืมเป็นล้อล้อรถหน้าร้อนนั่นแหละมัน มันบ่มีตะปูอ่าไม่มีเอ่อตะปู แล้วบัดนี้ก็คันมันอากาศเย็นเด้แล้วก็บัดนี้ย้านมันเจริดเจิด ไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละอืม <laughs> พูดนะยิกคิ้วอีกแล้วเด้เออก็สร้างมัน อ่ามันเป็นเพราะนิสัยแหละพี่น้อง เป็นเพราะนิสัย มันสิไปไสก็สร้างมันผมมันก็ได้ ค่ะอยู่ตลอดเวลามันก็ผมอยู่หั่นแหละ แวบขึ้นจักหน่อยก่อน ว่าแต่ได้พาผัวเลาะว่าแต่ได้พาผัวเที่ยวเด้ว่าแต่ได้พาเพิ่นเที่ยว แวบไปจักหน่อย เออใครแน่อยู่ ผู้เด้มันบ่ได้ตามสเต็ปมันแล้วมันบ่ มันบ่คือน่ะพี่น้องอ่ามันไม่คือ ผู้เด้ทรงผมซั่นน่ะเบิ่งเด้อ มัน ฉันใส่สีกัดไปใส่สีกัดไปแล้วว่า เอากัดมันไว้จักเดือนก่อนจั่งเอา อันนี้มัน เขากัดไปจักเดือนหนึ่งแล้วก็เราจั่งเอาสีมาใส่บัดเนี่ย คันกัดไปนำเอาสีใส่ไปนำแล้วมันบ่ไหวเดะ หนังหัวเราน่ะมันบ่ไหว ต้องเอาค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออส่ำนี้ล่ะอันนี้อันนี้ม้วนไว้ทางหลังเด้เนี่ยเป็นกระจกกระแจกอยู่เนี่ย เป็นกระจกไอ้แจ๊กเนี่ยเอาไว้ขึ้นไว้ทางเทิง ขึ้นมาไว้ข้างบน อ่าความเสียวเนี่ยก็คือว่า อิหยังก็จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่น่ะเฮ็ดใจไว้เบิดแล้ว คันเฮาหาเฮา อั่น มัวย้านเฮาก็บ่ได้ไปไสดอก เออ ไม่กลัวหรอกอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ อืม แล้วแต่ เพราะฉันเป็นคนที่ว่าไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ คิดหลายก็บ่ต้องไปไสดอก เออ แต่ว่าย้านโควิดพอแรงแล้วหลายปีหลายมื้อ อ่า สองปีที่แล้วนะ อ่า ตั้งแต่ปี อ่า พ.ศ. ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั่นน่ะ เออ ตั้งแต่ พ.ศ. ยี่สิบนั่นก็ย้านตายนะ เอาย้านตายแล้วเนาะ เอาอยู่ผู้เดียวเป็นหยังมาเนี่ย เป็นหยังมาก็ ย้านบ่มีผู้เบิ่ง ย้านบ่มีคนเบิ่งย้านบ่มีคนดูแลตีปะทะนั่นน่ะ โอ้ยผมนี่ก็เก็บบ่แล้วบ่บ่เลิกเด้อ หนีบไว้จักหน่อยก่อน บึดหนึ่ง คันมันบ่แล้วแล้วซั้นบ่แล้วเดะ จะต้องเอาให้เสร็จ เออ เออเว้าเว้าเรื่องอ่า โควิดอ่าโควิดตั้งแต่โควิดเข้านี่ก็บ่ค่อยได้ไปเที่ยวไสเดะพี่น้องเพิ่งจะได้ออก จากบ้านเมื่อวานเนี่ยเด้อ หมายความว่าไปเที่ยวนะ ปกติก็คือไปซุมื้อก็ไป ร้านคงร้านค้าไปเลาะนำเขานำ ข้างบ้านข้างเรือนนี่ไปอยู่แต่ว่า สิให้ไปแบบอั่นชีวิตจิตใจ ขึ้น เขาอั่นไปเที่ยวเลาะนั่น ทางไกลนั่น เพิ่งจะออกเมื่อวานน่ะเพิ่งจะออกจากบ้านเมื่อวาน แล้วก็ถามว่าอ่าโอเคบ่มันมันก็โอเคแหละแต่ว่า พอได้ได้พาผัวออกจากบ้านเพิ่นว่าอยากไปเดะ อ่าปีกายเพิ่นชวนเราไปแล้วบัดนี้ ฉันบอกว่าบ่อยากไปอืมโควิดมันหลาย แต่แต่ปีนี้ก็มันสิมาหลายหรือมาน้อยก็ คันผัวชวนไปก็ไปล่ะไปก็ไปล่ะ เพราะเพิ่นบอกว่า คันเพิ่นนั่นอิหยังคางคอกล่ะเอ้าอิหยังคางคอกก็แปลเอาเด้อเออ อ่า มึงอย่าแปลหลายอีกอะบ่แปลหลายแล้วเอาเว้าง่ายๆเด้อ อ่าฉันเป็นคนตรงอยู่แล้วนะอืมคันเพิ่นเป็นหยังไปตายไปจั่งซี้นะ แล้วเพิ่นสิบ่มีโอกาสสิได้ไปเที่ยวไปเลาะนำเมียเดะเออไม่ได้ไปเลาะกับเมีย เมียก็เลยพาไป ให้เพิ่นแล้วใจ แล้วใจ เกิดผ่าตัดขึ้นมาเดะบัดนี้อ่าเกิดผ่าตัดขึ้นมาแล้ว อ่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงหลายมื้อหลายเดือนขึ้นมาแล้ว บ่ได้ไปกับเมียนะเพิ่นก็คิดหลายเดะคิดหลาย อ่าเพราะฉะนั้นแล้วฉันนั่นก็คือว่า จะต้องไป ตอนที่ผัวยัง แข็งแรงพอไปได้เนี่ยฉันต้องพาผัวไป อ่า มีแผนว่าสิไป อ่า สวีเดนนะ สวีเดนแต่รอหลานปิดโรงเรียนก่อน ก็ประมาณวันที่สิบห้าน่ะ หลานก็สิปิดโรงเรียนแล้ว คันไปยามนี้ก็บ่ได้พาหลานเที่ยวเด้ ไม่ได้พาหลานเที่ยว ฉันก็เลยต้องรอเดือนหน้าประมาณ อ่า วันที่สิบห้านั่นแหละ สิบห้า สิบหก ก็จะเดินทางนะ จะเดินทาง เอฟซีถามมาว่า อ่า มื้อใดสิไปบ้านพักตากอากาศ เอาเมื่อวานนี้ไปแล้วเด้พี่น้อง ไปแล้ว แต่ว่า อ่า ถนนน่ะมัน อ่า เขาปิด เขา เขาปิดนี่ก็คือถนนเส้นที่จะไป อ่า บ้านพักตากอากาศอัน ผัวเรือน้อยของมาดามเนี่ย อ่า หิมะมันหลาย มันหลายแล้วก็ต้องรอรถนั่นดันเกตหิมะจนหิมะบ่มีอยู่ในอันบนพื้นถนนน่ะนะ เขาจังไปบัดเนี่ย เขาบอกว่านะที่รัก <laughs> เออ เปลี่ยนล้อหน้าหนาวได้เป็นหยัง โอ้ ย้านตายหลายแม่มึงนะ พู้นล่ะ เอา เฮาเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบเด้ คันไปแล้ว คันเจริญเจริญแล้ว เพราะความประมาทของเจ้าของน่ะ ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ชวนผัวกลับเนี่ย แล้วเขาอีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่เปิด ในเมื่อเขาไม่เปิดนะ มันเป็นด่านอยู่แม่นบ่ล่ะ เขาก็ตีรถกลับซื่อๆนี่แหละ เพราะว่าอันหม้องเพิ่นอยู่นั่นมันเย็นกว่านี้ แล้วก็หิมะมันหลายกว่านี้ เป็นหยังเขาบ่เปิด มันยังบ่พร้อม แล้วสิไปอาทิตย์หน้าก็ย้านเขาบ่เปิดเด้บัดนี้ อาทิตย์ต่อไปหั้นล่ะ อ่า อีกสิบสี่วันก็พอดี ไป อ่า ซันเนี่ยนะ บอกผัวแล้ว ว่าเดือนหน้า ประมาณวันที่เจ็ดแปด เดือนหน้านะ อยากไปบ้านพักตากอากาศ กลับมาบ้านจากบ้านพักตากอากาศแล้วก็ ก็สิไปสวีเดน มานอนจักคืนสองคืนก็สิไปสวีเดน ไปบ้านพักตากอากาศนี่ก็คือสิไป อ่า นอนคืน อืม ไปวันศุกร์กับวันอาทิตย์พู้นล่ะ อาทิตย์นู้น อาจจะวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นั่นแหละ สิกลับมา โอ้ย คลิปก็ได้ อ่า ฉันจะต้องตัดก่อน มันยาวหลายแล้ว